สวัสดีครับ ผมวรวุฒินะครับจาก Channel ขายที่ดินสุพรรณบุรีนะครับหรือที่ดินสวยสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านนะครับ มาอยู่ที่ตลาดสระกระโจมนะครับ วันนี้ผมมาเปิดที่นี่มีอะไรกันเราไปดูกันเลยครับผมไป ขออนุญาตกลับกล้องเหมือนเดิมนะครับผม นี่เป็นไงครับ อันนี้จะเป็นโลตัสนะครับมินิแต่ว่าไม่ได้มินิอย่างเดียวนะครับ ผมไม่อยากเข้าไปถ่ายข้างในนะขออนุญาตบอกข้างนอกแล้วกันนะครับเขาก็จะมีหมูไก่เนื้อผักปลาขายด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีร้านพิซซ่านะครับร้านส้มตำ ร้านขายเสื้อผ้านี่ยังไงล่ะครับ ร้านนี่เห็นไหมวัยรุ่นต้องมาเลยร้านแต่งมอเตอร์ไซค์นะครับซ่อมมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ทางขวามือนะครับที่เห็นอยู่ก็จะมีร้านขายผลไม้ CJ นะครับ ตรงนี้ทางด้านซ้ายมือข้างหน้าที่เห็นเป็นร่มสี ฟ้าๆครับก็จะมี 7-Eleven นะครับตรงข้าม 7-Eleven เนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของตลาดสดนะครับตรงนี้ พูดคำเดียวว่าเจริญมากๆนะครับเจริญสุดๆนะครับแล้วก็ แยกนะครับ ก็เรียกว่าแยกตลาดสระกระโจมนะครับเราเลี้ยวขวาไปปุ๊บเนี่ยซ้ายมือเลยนะฮะเลี้ยวปุ๊บแล้วอยู่ซ้ายมือเลยก็จะเป็นในส่วนของตลาดนัดนะครับ อ่ะ อันนี้รีวิวความเจริญคร่าวๆก่อนนะครับ จะได้ไม่เสียเวลามากเดี๋ยวเราไปดูกันครับวันนี้ผมมีที่ดินนะครับแปลงติดถนนลาดยางนะครับห่างจากจุดเนี้ยประมาณ10 นาที แปลงสวยมากนะครับราคาไม่แพงเลย ใครที่อยากได้ที่ดินแปลงเล็กๆนะครับ1ไร่2ไร่หรือไร่เศษๆเนี่ยนะครับติดถนนลาดยางหรือว่าลงถนนลาดยางไปปุ๊บถึงเลยเนี่ย ติดตามชมคลิปนี้ได้เลยครับ ไปเราไปดูกันครับผม เอาละครับแล้วก็วิธีมาที่โครงการนี้นะครับมาง่ายมากเลยนะครับเพียงท่านจับนะครับ GPS มาที่วัดห้วยวันดีผ่านอะไรมานะครับตรงนั้นก็จะเป็นในจุดของแยกที่ตัดกับปตท.พอดีเลยนะครับขับตรงมาปั๊บเนี่ยตรงมาเรื่อยๆเลยวัดห้วยวันดีมานะครับนี่เราจะเจอสี่แยกคล้ายๆสี่แยกครับซ้ายมือนะครับจะเขียนว่าครัวบ้านยางใหญ่นี่นะครับเราก็เลี้ยวซ้ายเลยปั๊บเข้าไปตรงนี้นะครับที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ในเขตอู่ทองนะครับอยู่ที่กกม่วงนะครับนี่เป็นไงครับบรรยากาศ นะครับเราขับเข้าถนนลาดยางนะครับเลี้ยวซ้ายมานะครับประมาณสัก ราวๆ200นะครับ250 เมตรก็จะเจอที่ดินโครงการอยู่ทางขวามือนะครับบรรยากาศนะครับนี่เห็นวิวภูเขาเป็นเทือกเขาใหญ่ๆเลยนะครับค่อนข้างใหญ่เลยภูเขาลูกข้างหน้าเราเนี่ยครับแล้วก็ อ่ะ ไม่ตัดดีกว่าให้ดูเต็มๆเลยนี่ ขวามือข้างหน้านี่ฮะเห็นบ้านหลังสีน้ำเงินนี่ไหมครับหลังคาส้มๆเนี่ยครับอันนี้จะอยู่ตรงข้ามกับโครงการเรานะครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่โครงการเราอยู่ขวามือนี่ครับ เมื่อ2วันนี้ฝนเพิ่งตกมานะครับเดี๋ยวผมจะไปรีวิว ที่โครงการให้ดูอีกครั้งนะครับผมโอเคครับแล้วเดี๋ยวพบกันครับผม เอาละครับ แล้วตอนนี้ผมก็พาทุกๆท่านนะครับมาอยู่ที่หน้าโครงการนะครับ 13 ไร่กกม่วงนะครับผม ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าโครงการเลยนะครับ ทางหลวงชนบทนะครับ ทางด้านซ้ายมือนี่นะครับที่ผมชี้ไปเนี่ยครับ อันนี้จะวิ่งเข้าไปที่อู่ทองนะครับ ส่วน ถ้าทางขวามือนะครับ เราจะกลับไป ตรงโลตัสเซเว่นนะครับ ตรงนั้นจะเป็นในส่วนของสระกระโจมนะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของตัวโครงการนะครับ คนที่จะมาอยู่ยังไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยมันลายล้อมด้วยบ้านคนเลยนะฮะนี่ฮะเห็นหลังคาสีน้ำเงินไหมครับนี่ก็เป็นบ้านหลังใหญ่เลยสวยเลย หลังเสาไฟฟ้านะครับ ต้นไม้บังอยู่นะครับเป็นบ้านคนนะครับ หลังใหญ่เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันครับคนกรุงเทพก็มาซื้อปลูกบ้านสวยเลยนะฮะอันนี้ผมชอบมากอันนี้หลังนี้เป็นชั้นเดียวสวยมากเลยนะครับ แล้วก็ ตรงนู้นครับเลยหัวโค้งเมื่อกี้ที่เราได้ดูตอนแรกนะครับ ก็จะมีบ้านนะฮะซ้ายมือนี่ก็มองเห็นหนึ่งหลังนะครับ แล้วก็นี่ทางน้ำตรงนั้นนะครับ อยากเรียนให้เข้าใจนิดนึงนะครับคนต่างจังหวัดนะครับเขาจะปลูกบ้านแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ล้อมนะครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่าบางทีอาจจะมองยากนิดนึงนะครับ แต่อันนี้ซ้ายมือนี่ก็จะมีบ้านชั้นเดียวนะครับ เป็นบ้านไม้ทรงยุโรปนะครับ ผมรู้จักกับเจ้าของบ้านด้วยนะครับ สร้างได้น่าประทับใจมากสวยจริงๆครับ แล้วก็ อันนี้ ทางคุณพ่อผมเองเนี่ยเขาเคยขายที่ดินแปลงนะครับ ที่เห็นมีโซลาร์เซลล์มีห้องน้ำนะฮะเคยขายไปเมื่อประมาณสัก10 ปีที่แล้วนะครับ ให้กับคนกรุงเทพไปเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยกล้าพูดเลยว่าไม่เปลี่ยวนะครับ คือบ้านคนล้อมที่เราฮะ แปลงที่เห็นติดถนนลาดยางนะฮะซ้ายและขวาเนี่ยครับจำนวน5ไร่ครึ่งนี่โดนจองไปแล้วนะครับ เจ้าของไร่เจ้าของ ที่ดินเนี่ยเป็นน้องผู้หญิงนะครับน่ารักมากนะครับทำเกี่ยวกับวางระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เก็บตังค์มาซื้อนะครับ ก็ถือว่าเก่งมากครับปรบมือให้เลย ด้านหน้าที่เห็นนี่นะครับที่เป็นร่องน้ำนี่จะเป็นร่องระบายน้ำนะครับ เราขุดเอาไว้ให้นะครับ เพื่อที่ว่าการสร้างโครงการนะครับ เราต้องไม่เป็นภาระกับ คนที่เขาอยู่เดิมนะครับ เพราะว่าที่ดินโครงการนี้ครับ ผมใช้รถบรรทุกในการถมที่ดินนะครับ760 เที่ยวนะครับ760 เที่ยวในการถม ท่อตรงนี้ครับ มันจะไประบายน้ำออกตรงธงขาวๆเห็นไหมครับ จะมีท่อน้ำลอดไปใต้ถนนนะครับ เห็นรถที่ผมจอดอยู่ไหมครับ ก็จะออกไปทางฝั่งซ้ายเนี่ยครับ ที่ดินของโครงการนะครับ เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพผังของโครงการให้ดูนะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 370,000 บาทต่อไร่นะครับ ตอนนี้ด้านหน้าคู่หน้าเนี่ยจองแล้ว ก็จะเหลือข้างในอีกนะครับ ก็จะเป็น1ไร่1ไร่แล้วก็ไร่เศษไร่ไปนะครับ เดี๋ยวผังจะขึ้นให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่า ไอการที่เราถมที่ดินสูงๆเนี่ย ไอ700 กว่าเที่ยวเนี่ยมันได้รับความแตกต่างยังไงกับที่ดินเดิมนะครับ อย่างที่ผมเคยแจ้งครับคอนเซปต์ของการทำที่ดินของเพจเรานะครับ เราก็จะถมไม่ขุดบ่อ สังเกตไหมครับว่าในโครงการเนี่ยไม่มีบ่อเลย นะครับ คนที่ซื้อโครงการจากเราไปเนี่ยครับเขาจะได้ดินเต็มๆเลยนะครับ การไปซื้อดินภายหลังเนี่ยบอกเลยนะครับว่าราคาดินเนี่ยตอนหนึ่งคันรถบรรทุกเนี่ยสูงมากนะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ย ท่านจะซื้อที่ดินจัดสรรเนี่ยพยายามเลือกที่ได้ดินไว้ก่อนนะครับ มาซื้อเติมเอาทีหลังนี่บางทีก็เหนื่อยเลยนะนี่ครับพื้นเดิมนะฮะ ด้านหน้าเนี่ย ก็จะเป็นนานะครับ นาเนี่ยมันจะมีปัญหาว่ามันลุ่มใช่ไหมฮะดูผมจะ ถ่ายให้ดูครับดูเราถมครับ ดูความสูงครับ เนี่ยครับประมาณ50เซนเลยนะฮะ จากพื้นเดิมนะฮะ แผนให้ดูนะฮะนี่น้ำท่วมอยู่นะฮะ แล้วก็ของเรานี่เป็นเนินสูงนะฮะฉะนั้นเนี่ย บอกเลยนะครับว่าท่านที่ซื้อโครงการไปไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องน้ำท่วมนี่ตัดไปได้เลยจบนะครับ ส่วนน้ำขังอันนี้เดี๋ยวเราปรับแก้ไขให้นะครับไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ดูครับ ถนนนะฮะ ในโครงการอย่างที่เราบอกครับถนนโครงการทุกครั้งนะฮะเราจะใช้ถนน เป็นหินลูกรังก่อนนะฮะแล้วค่อยลาดด้วยตัวหินสเปคนะครับฉะนั้นเนี่ย ท่านลืมไปได้เลยว่าถนนจะเสียถนนจะพังในอนาคตนี่อันนี้เรารับประกันนะฮะ แล้วก็ถนน ข้างในนะครับมันมีความกว้างอยู่6เมตรนะครับ แล้วก็เป็นสาธารณะทั้งหมดแล้วนะฮะเรายกให้เป็นสาธารณะเรียบร้อยนะครับไม่มีใครสามารถที่จะปิดกั้นถนนอันนี้ได้นะครับ นี่ครับจำที่ผมบอกได้ไหมครับว่านี่เรามีเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้ นี่ครับ สังเกตไหมครับว่าในคลิปนี้เราจะเห็นอะไรบางอย่าง ก็คือ มันจะเขียวไว้ทั้งคลิปเลยนะฮะ ดูบรรยากาศนะฮะ นี่ครับปลูกอ้อยนะ นี่ภูเขาลูกโตเลยอ่ะใครที่ ซื้อแปลงนี้เนี่ยตื่นมาเนี่ยเห็นวิวเขาทุกวันอันนี้การันตีนะฮะซ้ายมือนี่1ลูก แล้วด้านหน้านี้1ลูกนะฮะมองทางต้นตาลเนี่ยจะเห็นอีก1ลูกแล้วก็หลังนี่อีก1ลูกที่เห็นรถวิ่งนั่นเป็นถนนเมนนะครับ3305ที่จะวิ่งไปที่โลตัสเมื่อกี้นะฮะ นี่ครับ ของเราเป็นถนน ที่เลี้ยวมาจากถนนเมนเนี่ยประมาณ250เมตรเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้ไกลเลยนะครับ อ่ะ อันนี้รีวิวในส่วนของความสูงต่ำนะอันนี้เราดูจาก วิดีโอนี่น่าจะเห็นเข้าใจตรงกันหมดแล้วอ่ะเรามาดูถนนโครงการบ้าง เนี่ยครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเมื่อกี้เรายืนบนถนนเนี่ยต้นไม้มันจะบังเนี่ยนี่เนี่ย สังเกตก้อนหินไหมครับเนี่ย หินคุกที่เราไปลงนี่ก้อนใหญ่ๆนะฮะ ถนนแน่นแน่นอนครับ แล้วก็ดูความหนาของการลงเราครับ เราไม่ใช้หินมาโรยบางๆแล้วก็มาบอกว่าทำถนนแล้วอะไรเงี้ยเราไม่ทำนะครับ เราทำแบบอย่างดีเลยนะฮะให้ใช้กันยาวๆเลย อ่ะขออนุญาตนะครับอุ้ย พอดีวันสองวันนี้ฝนตกก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ความเรียบร้อยอาจจะ นิดหน่อยอาจจะมีบ้างนะฮะก็ เห็นไหมครับ บ้าน1หลัง2หลัง3หลัง4หลัง แล้วตรงนู้น5หลังแล้วก็ตรงนี้อีกนะครับใครที่อยู่ตรงนี้ได้วิวภูเขาอีกนะครับ ตรงบริเวณที่ถมเนี่ยครับ อันเนี้ยจองไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นดอนเดิมของที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็จะเริ่มล็อกเนี้ยนะครับ1ไร่นะครับ1ไร่ แล้วตรงนี้อีก1ไร่ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ล็อกละ1ไร่1ไร่1ไร่ ราคา 370,000 บาทนะครับ แล้วก็2ล็อกสุดท้ายนะครับ จะมีขนาด1ไร่1งานเศษกับ1ไร่กับ ไม่แน่ใจอีกกี่ตารางวานะครับ ก็เดี๋ยวจะลงราคาไว้ให้นะครับสำหรับใครที่สนใจโครงการนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาชม ได้ทุกวันนะครับ ลืมบอกไป ประปาของแปลงนี้สุดยอดเลย เป็นของเทศบาลนะครับ มีใช้ตลอดแน่นอน แล้วก็สะอาดแน่นอนนะครับ แล้วก็ไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงเรียบร้อยแล้ว เมื่อไหร่ที่มีการสร้างบ้านนะครับ พอได้บ้านเลขที่ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปขอน้ำขอไฟให้ตรงนี้เป็นค่าใช้จ่ายของทางเรานะครับ จ่ายครั้งเดียวซื้อที่ดินแล้วน้ำไฟเราเดินให้ถึงแปลงของท่านเลยนะครับ ไม่ต้องจ่ายเพิ่มแล้ว โอเคสำหรับการรีวิว ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนใครที่สนใจหรือว่ามีข้อสงสัยนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ทาง ด้านล่างได้เลยนะครับ ใครที่จะนัดดูที่ดินผมขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้แล้ว ยังไงก็ลองติดต่อเข้ามานะครับ นัดชมได้ทุกวันนะครับ ขออนุญาตบอกล่วงหน้าสักวันหนึ่งก็ดีนิดนึงนะครับ ผมจะได้แผนได้จะได้ไม่มาชนกับท่านอื่นนะครับผม โอเค อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ไอ้นกที่ร้องนี่ นกกระแตแต้แวดแน่ๆเลย